สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นคลิปอ่านดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับผู้ที่มีลัคนาราศีเมษนะคะ สำหรับผู้ที่มี ราศีลัคนา ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดูได้ทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้แม่นยำที่สุดจะต้องเป็นชาวลัคนาเมษนะคะ เอฟจะกรอกไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างให้ว่าหาลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยได้จากเว็บไซต์ใดนะคะ แต่ว่าเราจะต้องรู้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่แม่นยำด้วยนะคะ วันนี้ เราจะอ่านรวมทั้งเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรักเลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เปิดไพ่ทาโร่ตามภพเรือนชะตานะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ พื้นดวงของคุณในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเป็นอย่างไรคะ ใบแรกได้ไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ Temperance คุณมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ไม่ได้อยู่กับที่ มีเกณฑ์เดินทาง โยกย้าย เปลี่ยนแปลง สัมมนาอบรม หรือทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ บางคนมีโอกาสได้ ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจไปในที่ไกลๆ ไปในต่างจังหวัดอะไรในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ Five of Swords ขึ้นมาในเรือนการเงิน มีเงินเข้ามากนะคะ มีลาภผลเงินทองไหลเข้ามา แต่ก็มีโอกาสที่จะใช้จ่ายออกไปนะ มีเกณฑ์การจ่ายเงินมากเป็นพิเศษในช่วงเดือน ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ชาวเมษยังต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายอยู่นะคะ แต่ว่าตัวตนของคุณค่อนข้างประคับประคองนะ ประคับประคองได้เป็นอย่างดี ชีวิตค่อนข้างราบรื่นนะคะ ชีวิตก็อยู่ดีมีสุขดีนั่นแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรจนหนักอกหนักใจ เพียงแต่ว่ามีเรื่องต้องจ่ายแค่นั้นเองนะคะ มีภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องรับผิดชอบ ในเรือนสหัสชะได้ไพ่ Six of Cups ค่ะ มีเกณฑ์ได้รับของขวัญ ได้รับรางวัลจากการเดินทางนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าใครเดินทางไกลในช่วงนี้ดูเหมือนจะมีโชคลาภนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของชาวลัคนาเมษคือดาวอังคาร เดี๋ยวก็ ไปสถิตนะ เดี๋ยวจะไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ คือเรือนที่สามนี่แหละ แปลว่าการเดินทางเพื่อนฝูง ญาติสนิทมิตรสหาย สังคม มีการติดต่อสื่อสารกับบุคคลภายนอกนะคะ แล้วก็มีกัลยาณมิตรใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย หรือมีใครๆติดต่อประสานงานให้คุณเข้าไปลงทุนนะคะ เข้าไปทำงานร่วม หรือ ว่าจ้างคุณให้คุณแบบได้รับรายได้พิเศษอะไรแบบนี้นะคะ ให้คุณได้ทำอะไรที่เป็นการเพิ่มพูนที่มาของรายได้เพิ่มจากการได้รู้จักใครใหม่ๆ ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เหมือนคุณน่ะจะได้ช่องทางการติดต่อ มีเครือข่าย มี connection ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็นำมาซึ่งรายได้นะคะ ในเรือนที่สี่ได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ เรือนที่ห้าได้ไพ่ The Tower ค่ะ เดี๋ยวช่วงกลางเดือนตุลาคม ดาว อ่า ปุตตะนะคะ ดาวของอารมณ์ความรักนี่แหละ ดาวอาทิตย์นะคะ จะย้ายมาเล็ง มาเล็งลัคนา แต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นนิดนะอ่อนแอ อะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาปวดหัวเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ เกี่ยวกับบุตรบริวาร หรือมีเรื่องราวการขัดแย้ง ความขัดแย้งกับคนที่อายุน้อยกว่าเราด้วยนะคะ เรือนอริได้ไพ่เก้าดาบ เรือนคู่ครองได้ไพ่ชาริออตค่ะ เรือนมรณะได้ไพ่ไฮโรแฟนต์ค่ะ เรือนสุภะได้ไพ่สี่เหรียญค่ะ เรือนการงานนะคะ กัมมะได้ไพ่สามเหรียญค่ะ การงานก็ยังมั่นคงราบรื่นดีนะคะ มั่นคงราบรื่นดี อาจจะมีภาระความรับผิดชอบอยู่มากนะคะ คุณต้องรับผิดชอบในอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในช่วงนี้ แต่ก็ราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องงาน ในเรือนลาภะได้ไพ่เจ็ดถ้วย มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภนะคะ แล้วก็สุดท้ายมีโอกาสได้เดินทาง เพราะว่าการทำงานนะคะ แล้วก็ได้โชคลาภจากการเดินทางด้วย มีโอกาสที่จะมีไอเดียใหม่ๆ เห็นหนทาง เห็นหนทางนะคะ ช่องทางใหม่ๆในการนำมาซึ่งรายได้นะ บางคน บางคนลุกขึ้นมาหยิบจับอะไรขาย ค้าขาย ขายออนไลน์ อะไรแบบนั้นนะคะ จะดีมากๆเลย เพราะว่าดาวการเงิน เรือนการเงิน เรือนการเงินมีดาวมฤตยู ซึ่งเป็นเจ้าแห่งการสื่อสาร เจ้าของออนไลน์อะไรมาอยู่นะคะ ถ้าหากคุณทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานค้าขายออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือบริษัทต่างประเทศ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะคะ โซเชียล งานที่ เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปไปมาๆอยู่ตลอดเวลานะ จะดีนะคะ จะดีและจะนำมาซึ่งโชคลาภนะคะ เอฟคิดว่าเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะ อึดอัดและเหนื่อยในบางทีอยู่นะคะ คุณอาจจะเหนื่อยในหลายๆสิ่งนะ มันคุณแบกรับในอะไรหลายๆอย่าง สิ่งที่ยังดีอยู่ก็คือตัวตนของคุณที่ค่อนข้างเข้มแข็ง เข้มแข็ง แล้วก็มีพลังใจนะคะ เรื่องสุขภาพ ระวังภาวะเครียดนะคะ ระวังการทำงานที่เครียด ระวังมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับบุคคลรอบข้าง หรือเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่อายุน้อยๆกว่า หรือมีความเครียดเรื่องของบุตรธิดานะคะ หรือมีภาระค่าใช้จ่ายอะไรเกี่ยวข้องกับเด็กๆอะไรเนี่ยค่ะ มีเกณฑ์การเสียเงิน ซ่อมอะไรเล็กๆน้อยๆ อะไรแบบนั้น ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ แต่เงินก็ยังเข้าแล้วคุณก็ยังคงหมุนเงินได้อย่างทันท่วงทีน่ะ <laughs> เป็นไพ่ของการหมุน หมุนเวียนนะคะ คุณก็ยังประคับประคองตัวเองนะคะ และครอบครัวให้ผ่านพ้นช่วงเดือนตุลาคมนี้ไปได้อยู่นะคะ มันเป็นทำไมชาวเมษถึงได้จะเจอเรื่องอึดอัดใจอะไรแบบนี้ในช่วงเดือนตุลา เพราะว่าดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวอารมณ์ ดาวความสุข ดาวความบันเทิง ดาวห้วงรักนะคะ เขาจะย้ายไปอยู่ในเรือน อ่า ปัตตานิซึ่งเล็งลัคนาของชาวเมษนะคะ แต่ได้ตำแหน่งที่เป็นนิดนะแบบอ่อนกำลังแรงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วดาวศุกร์นะก็จะอยู่ในช่วงต้นนะคะ ก็จะอยู่ในเรือนอริ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นนิด แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายมาเล็งลัก ทีนี้ถ้าศุกร์เล็งลักถึงแม้ว่าจะเป็นดาวคู่ครองก็จริง ก็จะรักใคร่กลมเกลียวกันดี รักใคร่กันดีมากๆเลย แต่ดาวศุกร์เล็งลักเขาว่ากันว่าอ่า เป็นพินทุบาทร้อนนิรันดร์อะไรแบบนั้นนะคะ ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ คุณจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น แต่ว่าคนรักกับคุณน่ะรักกันอย่างเหนียวแน่น แต่มีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับระยะทางที่ห่างไกลก็ได้นะคะ ชาริออต หรือมีอุปสรรคต่างๆ สิ่งแวดล้อมรอบข้าง หรือสถานการณ์ใดๆที่ไม่อาจที่จะแบบเป็นไปดั่งใจคุณและคนรักต้องการน่ะ หรืออาจจะมีแบบการประชดประชัน การทะเลาะเล็กๆน้อยๆ แล้วก็หันหลังให้กันในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างที่จะพูดอะไรนิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่อง ก็แบบมีการปะทะ มีการอะไรแบบนั้นนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ สิ่งที่คุณยังพอแบบสบายใจได้ก็คืออ่า คุณจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ คุณยังมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเข้ามา แล้วความมั่นคงทางทรัพย์สินนะคะ ก็ยังดีอยู่ อ่า ถึงแม้ว่าจะต้องมีเกณฑ์ต้องเสีย มีเกณฑ์ต้องจ่ายนะ แต่ว่า พอผ่าน พอ พอผ่านช่วงเดือนตุลาคมนี้ไป เอฟคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ มันชาวเมษเจอศุกร์เล็งลัก อาทิตย์ก็เล็งลักนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งที่ไม่โอเค อาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นนิดนะคะ อารมณ์ของคุณจะค่อนข้างแบบหงุดหงิดง่าย จู้จี้จุกจิกในหัวใจนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์ก็เป็น อ่า อยู่ในตำแหน่งที่ทำให้คุณร้อนใจนะ ร้อนอกร้อนใจในเรื่องของความรักก็อาจจะหมายความว่าวิตกกังวลเกี่ยวกับคู่ครอง คู่รักนะคะ หรือพูดอะไรขัดใจกันในช่วงเดือนนี้ให้ระมัดระวังนะคะ แต่คุณจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากการเดินทาง ได้ ได้โชคจากการทำงานนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับจ็อบใหม่ๆ มีหนทางให้ได้มาซึ่งรายได้ที่เพิ่มพูน แต่เงินที่ได้มานั้นมีเหตุให้ต้องจ่ายอะไรบางอย่างที่เตรียมไว้ วางแผนเอาไว้ว่าจะจ่ายอยู่แล้วก็ได้นะคะ เป็นเช่นนั้นนะคะ ส่วนโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่ร้ายแรงน่ะ ก็ไม่มีแคล้วคลาดนะคะ สิ่งที่มีก็จะเป็นแต่เพียงความเครียดที่คุณอาจจะเจอสถานการณ์ความเครียดนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือน ในช่วงเดือนตุลาคมนี้น่ะ ไพ่ก็ขึ้นมาตรงตามดวงชะตาของชาวเมษเลยนะคะ แต่คุณจะเข้มแข็งดี ตัวคุณเองนั้นจะเข้มแข็งดีนะคะ แต่ว่า ดูไว้เพื่อป้องกันนะคะ ดูไว้เพื่อเตรียมตัว เตรียมรับมือว่ามันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ขัดใจคุณนะคะ แต่สภาวะการเงินยังเข้มแข็งมั่นคง ยังมีโชคลาภเข้ามานะคะ คุณยังคว้าเอาสิ่งดีๆได้อยู่ อ่า ประคับประคองไป พยายามใจเย็นๆนะคะ พยายามใจเย็นๆ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี ไพ่บอกเลยว่า นี่ไพ่ม้าพยศนะคะ ขึ้นมาในตำแหน่งคนรักหรือคู่ครองนะ ดูเหมือนว่าคู่ครองของคุณอาจจะเอาแต่ใจขึ้นผิดปกติ เนื่องจากว่าคุณอาจจะมี มีเวลาทำงาน แต่ไม่มีเวลาแบบเอาใจใส่เขา แล้วเขาก็เลยอาจจะค่อนข้างเรียกร้องขึ้นมากๆเลยในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าชาวเมษน่ะเจาะจงและโฟกัสที่เรื่องของการทำงาน เพราะว่าช่วงนี้มันไม่โฟกัสไม่ได้ มันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบนะคะ แล้วคุณก็เลยอาจจะถูกแบบ งอนน่ะ ถูกงอน ถูกน้อยใจใส่ เป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Oracle กันนะคะ เดี๋ยวเก็บไพ่เราจะมาดูไพ่ Oracle กัน วันนี้เตรียมมาเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะคะไพ่ Oracle ตุลาคมนี้ชาวลัคนา ราศีเมษจะเจอสถานการณ์ใดอีกคะ Dragon ค่ะ Dragon คือแบบพลังนะคะ ผู้มากบารมี มังกรนะคะ แล้วก็ Challenge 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 เจ็ดนะคะ ความท้าทาย ความท้าทายเกิดขึ้นกับคนที่กำลังจะได้เลื่อนขั้น หรือกับคนที่กำลังจะเลื่อนแบบ ระดับบารมีที่สูงขึ้นน่ะ เพราะอะไรเอฟจะอธิบายให้ฟัง ทำไมชาวลัคนาราศีเมษถึงเจออะไรที่อึดอัดจะดีก็ดีไม่สุดน่ะ ขนาดว่าดาวลาภะทับตัวก็ ก็ยังต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องมีเหตุให้ต้องแบบเหนื่อยหน่ายอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภะนะคะ แล้วก็เป็นดาววินาศของชาวเมษน่ะ ตอนนี้อยู่ในเรือนวินาศได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแปลว่าอะไร ถึงคุณทำอะไรได้ดีเท่าไหร่ มันจะดีไม่สุด มันจะยังได้ดีไม่สุด เพราะมันรอเวลาแล้วช่วงเวลานี้ ตุลาพฤศจิกา ธันวา มกราคม กุมภา มีนา เมษา อีกประมาณ แปด เดือนนะคะ อีกประมาณ แปด เดือน ดาวพฤหัสจะย้ายมาทับลัคนา อุ้ยทีนี้แหละนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ คุณเตรียมตัวเลยว่าคุณจะต้องได้อะไรดีๆ แน่ๆ พฤหัสทับลัคนะ ถ้าใครเป็นคนโสด ถ้าใครเป็นคนโสดก็มีเกณฑ์แต่งงาน มีเกณฑ์พบเนื้อคู่นะคะ ถ้าใครทำงานอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสดีๆมาถึงแล้ว หรืออยากได้งานดีๆ อยากสอบ อ่ะ เข้าทำงานดีๆ อยากแบบเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือทำอะไรที่แบบยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองคุณจะได้นะคะ เพราะว่าพฤหัสก็เป็นดาววินาศแล้วก็แปลว่าสุภะ เป็นดาวสุภะด้วย ก็แปลว่าการต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็แปลว่าความเจริญรุ่งเรืองจะมาทับตัวคุณนะคะ นี่แหละไพ่บอกเลยว่า คุณน่ะอยู่ในช่วง challenge challenge <laughs> คุณอยู่ในช่วงท้าทายของคนที่กำลังจะเลื่อนบารมี อดทนอีก แปด เดือนนะคะ อดทนอีก แปด เดือน Take over รับช่วงต่อถึงเวลาเรียกคืน และพลิกโฉมโครงสร้างชีวิตเหมือนกันกับที่เอฟอ่านไปเลยนะคะ คุณน่ะไม่ว่าเจอสถานการณ์ที่เหนื่อยขนาดไหน หรือพยายามลงทุนลงแรงในอะไรแล้วผลตอบแทนมันยังไม่ได้มาเต็มเม็ดเต็มหน่วย หรืองานที่คุณทำน่ะแบบคุณทุ่มเทเต็มที่เลย คุณแบกทุกอย่างเต็มที่เลยแต่มันยังไม่ดีสมดั่งใจที่คุณปรารถนาและต้องการ คือทำเท่าไหร่ไม่เคยได้อะไรมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง ไพ่บอกว่า อ่า ชาวลัคนาราศีเมษจำเป็นที่จะต้องอดทน เพราะว่ากำลังจะมีช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่แสนดี ช่วงโชคใหญ่ในชีวิตจะมารับช่วงต่อนะคะ take over น่ะ รับช่วงต่อความหม่นหมองนะคะ ความอึดอัด ความลำบากทั้งใจทั้งกายของคุณแล้วแหละในเวลาอีกไม่นานนะคะ คุณจะเจอสถานการณ์ชีวิตที่พลิกโฉมไปเลย พลิกโฉมไม่เหมือนกับณจุดๆนี้ที่คุณอึดอัดเลยนะคะ คุณจะไม่ได้อึดอัดอะไรแบบนี้หรอก What in mending คุณจะได้รับการเยียวยาทุกอย่างนะคะ ถ้าในเรื่องของความรัก ถ้าหากสถานการณ์ที่ผ่านมาใครที่มีแฟนอยู่แล้วความรักไม่ได้ดีเลยนะคะ มีความระหองระแหงอะไรแบบนั้นน่ะ มี มีความจู้จี้จุกจิกใจ เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี ดีไม่สุดอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณจะค่อยๆแบบ คุณจะค่อยๆเข้าอกเข้าใจกัน คุณจะค่อยๆทำความเข้าใจ คุณจะโตขึ้น เขาจะแบบมีวุฒิภาวะทางอารมณ์มากยิ่งขึ้น ต่างคนต่างใจเย็นขึ้น อีกไม่นานคุณจะได้รับสถานการณ์ความรักที่หอมหวานที่เป็นการซ่อมแซม ดวงใจของคุณที่เคยแห้งแล้งในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ หรือถ้าใครเป็นคนโสดและที่ผ่านมาไม่เคยที่จะได้รับความรักที่ลงตัวลงเอยหรือชัดเจน คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คู่ควรอย่างแน่นอน เพียงแต่ผ่านช่วงเวลานี้ไป เมื่อดวงดาวเดินเช่นนี้ มันก็เป็นไปตามอย่างนั้น เพราะอะไร เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง challenge challenge นะคะ ไม่ใช่ช่วง เป็น ไม่ใช่ช่วงแบบรับกรรมเพียงแค่อย่างเดียว เพราะว่าบางคนเขารับกรรมเพียงอย่างเดียวน่ะ ต่อไปเขาก็ยังแย่แย่แย่ แต่ว่าชาวเมษน่ะ เจอสถานการณ์ที่อึดอัดแค่ปีนี้ปีเดียว แล้วดาวพฤหัสบดีจะย้ายมาทับลัคทันทีเลยในแบบที่ไม่ให้อดทนนานนะคะนะคะ คุณได้ของดีมาชดเชยแน่ๆนะคะ อีกไม่นาน อดทนอีกไม่นาน Trust เปิดใจอีกครั้ง ปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญ คุณจะถูกคุ้มครองและคุณจะปลอดภัย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกังวล โอ้ heal การเยียวยา healing การเยียวยาขึ้นมานะคะ รักษาเยียวยา คุณจะถูกดูแลใส่ใจ และขจัดความบอบช้ำออกไปทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ไพ่บอกว่าคุณจะปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องเป็นกังวลกับชะตาชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่ต้องห่วงกับอุปสรรคใดๆที่เข้ามานะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นในแบบที่ให้คุณแก้ไขปัญหาไปได้ ต่อให้มีปัญหาอะไรหนักแค่ไหนชาวเมษจะแก้ไขไปได้ จะผ่านไปได้ด้วยดี เหมือนว่าจะร้ายแต่ก็ไม่ร้ายเหมือนคนอื่นเขานะคะ เหมือนคุณน่ะถูกทดสอบชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ถูกโชคชะตาทดสอบชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็จะกลับมาฟื้นคืนชะตาชีวิตของคุณให้รุ่งโรจน์อีกครั้งนะคะ คุณจะถูกคุ้มครอง คุณจะปลอดภัยนะคะ Trust วางใจ วางใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชะตาของตัวเอง ความรู้ความสามารถนะคะ ความรู้ความสามารถความภาคเพียรของตัวคุณนั่นแหละจะพาคุณไปสู่ความยิ่งใหญ่ และไพ่บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีบารมีนะคะ คุณกำลังถูกทดสอบบารมี challenge Spend quality time together Spend quality time together แล้วก็ you are limit you are limitless คุณเป็นได้ทุกอย่างโดยไร้เงื่อนไขนะคะ เอฟคิดว่าคุณน่ะจำเป็นจะต้องอยู่ในช่วงทดสอบความรัก ถ้าเจอสถานการณ์อะไรที่ร้อนอกร้อนใจ มันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาที่จะพาไปสู่การเลิกรา แต่มันอาจจะเป็นปัญหาที่ได้ทดสอบหัวใจนะคะ อย่างเช่น คุณมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คนรักของคุณต้องอดทนรอคอย ต้องเจอความไม่ได้ดั่งใจ แต่เขาก็ยังคงอดทนและรอคอยคุณน่ะ คุณจะรู้ว่า โอ้ คนคนนี้คือคนที่รักคุณจริงๆ หรือเขามีสถานการณ์บางอย่าง เช่น ติดธุระติดงานอะไรมากมาย แล้วไม่ค่อยมีเวลาได้ได้โฟกัสที่คุณเท่าไหร่ แต่ใจจริงแล้วคือเขารักคุณ เพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ครองของชาวเมษ เดี๋ยวก็จะย้ายออกจากกันราศีกันลัคนากันนะคะ เดี๋ยวก็จะย้าย ย้ายช่วงปลายปลาย ย้ายช่วงปลายปลายเดือนตุลานั่นแหละ แต่ว่าช่วงครึ่งแรกน่ะ คุณจะต้องอดทนหน่อย แต่พอย้ายมาแล้ว คุณจะมีความสุขและหอมหวานได้ใช้ช่วงเวลาที่แสนดีมากยิ่งขึ้น ได้ใกล้ชิดพิศวาสกันมากขึ้นนะคะ ได้มีความทรงจำดีๆร่วมกันมากขึ้น แต่ว่ามันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างให้คุณร้อนอกร้อนใจและอึดอัดใจนะคะ มี มีสิ่งที่จะมาทดสอบขีดความสามารถทางความรักของคุณทั้งคู่อยู่นะคะ เพื่อให้คุณได้รู้ว่า อ๋อ ต่อให้เกิดสถานการณ์ใดเกิดขึ้น เขาก็ยังคงรักฉันนะ เขาก็ยังคงอยากจะมีฉันในชีวิตนะนะคะ ทีนี้เขาก็เช่นเดียวกัน เขาก็จะได้มองเห็นคุณในมุมที่เวลาที่คุณไม่พอใจในตัวเขา แล้วคุณเป็นอย่างไรนะ แล้วเขาก็ยิ่งเคารพนับถือในความเป็นตัวคุณว่านี่ถูกต้องแล้วที่ฉันรักเธอนี่ เธอเป็นผู้ที่แบบฉันควรจะรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุด แล้วคุณก็จะได้ใช้ช่วงเวลาที่แสนดีร่วมกันจากนั้นนะคะ Spend quality time together listen and talk to each other มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวกับแฟน กับคู่รัก กับคู่ครองนะคะ ใช้ช่วงเวลาที่แสนดีร่วมกันในช่วงเดือนตุลาคมนี้ มีเกณฑ์นัดเจอกันนะคะ แล้วก็เข้าใจกันและกันมากขึ้นมีอุปสรรคอยู่บ้าง เพราะว่าราหูทับลัคนาด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็จะมาเล็งลักด้วย แต่ว่าอุปสรรคนั้นยิ่งทำให้คุณเหนียวแน่นเชื่อเลย อุปสรรคหลังจากที่ทุกอย่างผ่านไป คุณจะรู้เลยว่า เพราะว่าผ่านอุปสรรคต่างๆนั่นแหละ คุณและเขาถึงได้รักกันมากมายขนาดนี้ แล้วนู่นแหละปีหน้าราหูและดาวพฤหัสก็ย้ายพร้อมกัน ย้ายสลับเรือนกันเลยนะคะ ย้ายสลับเรือนกันเลย คุณจะดียิ่งกว่าดีซะอีกนะคะ มาดูไพ่คำแนะนำนะคะ สิ่งที่คุณให้จะกลับมาหาคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยใจดีกับผู้อื่น ทุกอย่างที่คุณเคยเป็นเมตตาการุณาและเป็นผู้พยายามเพื่อความรัก เป็นคนจริงจัง เป็นคนจริงใจ เป็นคนเมตตาการุณา เป็นผู้ให้เสมอๆในความรัก คุณจะได้รับความรักเช่นนั้นกลับคืนมา ในคนที่มีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์กำลังจะแน่นแน่นแฟ้นนะคะ กลมเกลียวและสมัครสมาน ช่วงทดสอบกำลังจะผ่านไปแล้ว โปรดวางใจและสบายใจในคุณค่าและตัวตนของตัวเองนะคะ ทีนี้ถ้าคุณเป็นคนโสดมีโอกาสเลยว่าคุณจะเจอคนใจดี คุณกำลังจะดึงดูดคนใจดีที่เป็นคนที่ชอบทุ่มเทเพื่อความรักนะคะ แล้วก็ชอบแสดงออกทางความรักอย่างจริงจังมากๆเลยนะ ชอบทำอะไรให้ ให้คนที่ตัวเองรักมีความสุขนะคะ คุณจะมีความสุขเมื่อได้อยู่กับเขา เหมือนกับคุณดึงดูดเขาด้วยการสะท้อนภาพของตัวเองออกไป แล้วเขาก็เข้ามา แล้วเป็นแบบที่คุณจะดูแลคนรักที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะ คุณน่ะเคยดูแลใครอย่างดีที่สุดเท่าไหร่ คุณเคยใจดีเท่าไหร่ คุณจะเจอคนแบบนั้นมาใจดีกับคุณ แล้วครั้งนี้คุณจะได้เป็นฝ่ายรับบ้าง คุณจะได้เป็นฝ่ายรับในความรักและตอบแทนความรักของเขานะคะ ได้รับมาแล้วก็ แล้วก็ตอบแทนเขากลับไป ตลอดชีวิตเจอคนมากมาย มีเพียงคนหนึ่ง มีเพียงคนหนึ่งคนเท่านั้นที่ฉันสามารถจดจำได้ทุกๆอย่าง คนแรกที่ฉันเคยรักและเสน่หา คนที่ฉันเคยรักเหลือเกินจะกลับมา โอ้ บางคนมีเกณฑ์คู่ครองคู่รักกลับมานะคะ ใครที่รอคอยความรักครั้งเก่าก็มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าจะกลับมา มีเกณฑ์เลิกกัน ถ้าใครเพิ่งเลิกกันก็มีเกณฑ์ว่าแฟนเก่าจะไปไหนไม่ได้ ยังไงก็ต้องวนกลับมาหาคุณ แล้วไง ยังไงก็ต้องวนกลับมาหาคุณนะคะ เพราะอะไร เพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ของชาวเมษ เมื่อกี้เมื่อกี้นี่เพิ่งจะไปอยู่ในเรือน เรือนกรกฎแล้วก็ดาวพระเสาร์เล็ง ซึ่งเป็นคู่ศัตรูใหญ่ค่ะ มีใครใครก็มีโอกาสเลิกกันนะคะ เหมือนกับว่ามี มีเกณฑ์ที่คนจะแบบมีโอกาสเลิกกับคู่ครองคู่รักของชาวแบบเมษนะคะ ชาวเมษมีโอกาสเลิกกับคู่ครองคู่รักนะคะ แต่ไม่นานเลย ไม่นานเลยนี่ เดี๋ยวเดือนตุลานะคะ มีโอกาสที่ใครที่เป็นคู่ของคุณจริงๆอ่ะ ถ้าเขารู้สึกว่า ถ้าเขารู้สึกว่า โอ้ ฉันตัดใจจากเธอไม่ได้ เขาจะกลับมานะคะ มีหลายคนเลยที่แฟนเก่ากลับมานะคะ ทนไม่ไหว ทนไม่ได้ที่จะไม่มีคุณในชีวิต เดินหน้าง้อเต็มกำลัง แฟนเก่ามีโอกาสเสียดายคุณ คนเก่ามีโอกาสย้อนกลับมา ถ้าเป็นคนโสดที่ไม่ได้มีแฟนเก่า ก็มีโอกาสเลยว่าใครบางคนจากอดีตชาติจะย้อนกลับมาหาคุณนะคะ จะย้อนกลับมาหาคุณ แล้วมีโอกาสครองรักครองคู่ ใช้เวลาที่แสนดีร่วมกันไปเดทนะคะ เรียนรู้เรื่องราวของกันและกัน แล้วรู้สึกเลยว่าเวลาอยู่ใกล้ๆเขาทำไมคุณเป็นตัวเองได้อย่าง อ่า ไม่มีอะไรปิดกั้นได้เลยนะ เหมือนคุณรู้สึกดีกับตัวเองมากเวลาที่ได้อยู่กับเขานะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ มีเกณฑ์อึดอัด แต่คุณผ่านไปได้แน่นอน โชคชะตาบอกว่าคุณคือมังกรนะคะ แล้วก็เตรียมกอบโกยในต้นปีหน้านั่นเอง ตอนนี้ท้าทายให้ ให้โชคชะตาเห็นว่าคุณพร้อมรับนะคะ สำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในชีวิตนะคะ มีความสุขในความรักนะคะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะ สมหวังในความรักทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ